สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางสองดอนโค้งสตูดิโอวันนี้เฮาจะพาทานผู้ชมมาอยู่ที่แคมคองเนาะซึ่งเป็นงานเทศกาลอาหารลาวประจำปี2022น,นะพี่น้องเนาะซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่สวนเจ้าอนุวงศ์ที่แคมคองนี่เองเนาะพี่น้องเนาะซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมนักธุรกิจเมนีิงลาวเนาะเดี๋ยวเขาจะพาพี่พาน้องเขาไปเบิ่งขถังในกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปตลาดนี่ก <Yes, S 2> ็พี่น้องไปบริษัทผลิตแตรหลักแพงตัวนี้ก็เป็นบูธของผลิตภัณฑ์เบียร์เล่าผลิตภัณฑ์ของเบียร์เบียร์ร้่งผบารปกติแเบียร์รุ่งผบบางนี่จะข้ายแต่ได้เมืองรุ่งผบางน้องเราจะมาเป็นบูธของอัตบือพีน้อ เหตุมากมายเนาะแต่ทุกครั้งเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นการณเป็นเขาลามพี่เนาะต้องอัตกระปิ้งเฮาปลาเต้าแมีปลาด่างมีสิงแก่สิงมีเขียนนะพี่น้องมีกรกบเบืองมันคืออย่างไงแถมลูกแม่แต่ทุกครั้เป็นเอกลักษณ์ของทางแฝงอัตกระปิ้งเฮานะพี่น้องเนาะอันนี้มีตัวนไม้เอื้อนแมนอันนี้เป็นเมียของเมืองหลวงแต่มาอยู่เต้นอัตกปือได้แม่นบ่ เออตอนนี้เขาม้วนเมืองหลวงปะเข่าเมาท่าไงเขาพี่น้องนี่ทางแข้งอัะตุกฟืนเข้าพี่น้องเนีที่ว่าเป็นเอกลักษณ์เนาะไคได้มากกัย่าเลื่อมเสี่ยมกันกแล้วกันน้องๆนะเข้ามาเบิ่งนทางแข้งกระปุซักน้องพี่น้องนะเป็นเอกลักษณ์น้อกันปลาเต่าพี่น้องสำหรับแข้งจระปุซักเข้าเน่ยเป็นขืนซื้อเรื่องน้าก็เป็นพระเผือกปลาเต่าน้อพี่น้องนะกัิมี่นี่ก็บแก่นน้ำตาลพี่น้องน้ำตาลน้ำต้นตาลของแข้งจระปุซักกับมี่ไปแห้งน้อพี่น้องเนาะ เกระเทียมนะพี่น้องนะกระเทียมฮะกระเทียมโทอเนาะเป็นกระเทียมโทอพี่น้องนะแต่เทียม,นะะยมอะไรกระสีแมนกระเพราะปลาเจ้าปลาจมเนาะสมปลาสมเนาะไข่ทงจะไดนเนี่ยฮะ 50, <000. S 1> หาซนะิพันเนาะโอ้ก็เสียบดีเป็นเอกลักษณ์ของทางผักไต่ของแข้งจำปาซางเลยพี่น้องนี่ยแต่จะเลือกอะไรกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับชานไนที่มา่า อย่างมายาม้คือว่าเป็นมือสุดท้ายเพี่น้อง,อง,น,น,งน,น,น้ำโซม,ม,มเราบ้องโ้มนะ <c oughs> เราบ้องโ้มพี่น้องแต่า้างใช่เห็นแต่ที่ว่าเป็นเอกกษณ์ของแเซกองเขาเป็นเหาบ้องโ้มที่ก็ทุกกระพบ่านี่ก <c oughs> ระพบมาใช้ใช้ใควาดอ่สามยี่พน้องนะแต่ที่นี่ะสดำ กระใสนราเป็นคิงเราพี่น้องนะทองแข้งเซก่องเราพี่น้องนี่ก็ะเทือว่าเข้ามาหอดทั้งแข้งสาลาบัตเราเดี๋ยวพี่น้องนี่ก็ะเบนเออมาขายเสริมบ่ดนี่เออมาขายเสริมเดนะพี่น้องนะนี่กระลากิีเฟรชจริงกับนมะเด็ดเขาขวบพี่น้องเออแก้วเออเฉพาะเป็นปีงไก่ก็พี่น้องนะปีงไก่ทั้งแข้งสาลาบัตนี่ขึ้นซื้อเรื่องน้ำเดลยพี่น้องนี่เป็นเอกลระลากรีเฟรชจริงเดลยพี่น้องนะนี่กระิเป็นมีแก้วนะพี่น้องนี่ เจ้านะประหลกเอ่อเน,นี้ยเนาะเจ้าประหลกดเนี้ยพี่น้องเนี่ยทางแม่บัวทางแสงแสงสารบันเ้างกันเจ้าประหลกดเนี้ยเนาะแต่พี่มาสามารถที่จะ์ซื้อไปซีอมได้นี่ก็แมนห่านนครหลวงเวียงจันห้องกับเซมิแอนมี่ยังก่อนนะ่ะฮันโดเชอร์กิต้าอ๋จะเป็นปลาเพลทพิซซ่าเนาะลาสัญญาลาสัญญาเนาะพี่น้องลาสัญญาจะเป็นหน้าตาแบบน,นี้เนาะทางห่านนครหลวงนี่เป็นอิตาเลียนสไตล์พี่น้อง โลเชวิตาโลเชวิตาพี่น้องโลเชวิตาร้านรีสอร์ทแครบเนาะก็เือว่านี่หนาตาคงจะท้องหานเผินเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยก็เือว่านี่มันเกิดสปาเกตตีป่ะนี่สปาเกตตีสปาเกตตีพี่น้องสปาเกตตีคโบนาราเออสปาเกตตีสมอลาเนาะพี่น้องเนาะคาโบนาร่าเนาะคาบัซซิมาเบิงทั้งแข้งข้ามมวลพี่น้องแข้งข้มมวของเอากระซิมี สิมี่กวยแห้งพี่น้องเนาะก็กวยมีกวยมีประเภทแบบกวยตากประเภทกวยตากน้ำพี่น้องนี่กวยตากกับซีมีประเภทแบบไม่แย่งนี่เนาะฮะแก้าโอดแห่งเนาะก็ถือว่าขึ้นซื้อเสียงแนะนำมีทอดปลาแหลกน้ำพี่น้องบันนี้เข้ามาเบิ่งทางแฝงเวียงจันทร์พี่น้อง ทำมูดแข้งเรียงจันเขาขึ้นซื้อด้น้ำนับแกกาซีไปงซีเมนประเภทสตรอเบอรี่พี่น้องแข้งเงจันเขาพี่น้องก็มีแบบขามดองแนบบแบม่วงพี่น้องนี่แบบมีบบข้ามน้ำพี่น้องมีบบขามข้ามมนก็ซีเมนแบบขามสารข้ามพี่น้องบขามสารข้ามก็แซบแซบเนะเป็นอกระลาต้องแข้งเรียงจันเาเดพี่น้อง กระซิมีหลากหลายด้พี่น้องนะเป็นขนมโขบเนี่ยลายย่างพี่น้องนะครับกระซิมาเบิองทั้งหลายอาหารพี่น้องนี่กระซิมีสมมีอย่างต่างๆพี่น้องเนาะนะหลายวันนี้คนกับคันค้านลายเนี่ยพี่น้องกันถือว่าเป็นมือสุดท้ายแต่พี่น้องเนาะสำหรับงานเทศกาลอาหารลาวของเรากบบ เมียงมึงหวงเนาะอ๋อเป็นเมยงมึงหวงเนาะ่าาเกลงยนี่ก็เป็นกวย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 ยัดล่วยยัดใส่มูงเออยัดบบขามี่น้องกวยยัดแบข้ามน้องกวยแหงยำขามด้ยกินนมล้อ๋อนี่อาหารซำเนื้อเาโดยเฉพาะเนาะ กัซินี้ผกทอดนังพี่น้องโดยเฉพาะเป็นเอกลักษณ์ทางทางซำเนืยอของเากับซมนี้มกนอยน้ำพี่น้องโดยเฉพาะเจ้าปลาบำซำเนื้อเจ้าปลาบำซำเนื้อเอาไม้ขาวเขาซุปนอไม้นองมซุปเบอร์จอมแกงน้อไมมแกงนองคมนอจ้าเปมให้เีจัไอดอสักอนสุระสักุระเนาะไปจองในกเปนนกัมเบน็เผ็ สมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะจ้าสมุนไพรเหล้าค่ะระเบิร์ได้มาจากแกงย่จานมาจากแข้งยังจานเนาะพี่น้องเนาะนี่กระสีเป็นนำเก๊กฮวยนำพี่น้องนี่นำหัวซิงไพรเนาะนำอันสั้นเนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็นประเภทดีบที่สุขภาพทั้งนั้นเลยพี่น้องเนาะเป็นแล้วตัวนี้ที่เป็นรสุกากน้ำตาลโอ้รถไม่มีำบ่มีน้ำกะตาลเนาะมีแต่ว่ามีน้อยเนารสสุกากน้ำตาลจับคือแนะนำให้กินเย็นๆเลยดีกว่าจะจะจะตัวนี้ก็จะเป็นไส้ สมเพื่อให้ทั้งวัยรุ่นและทั้งผู้น้อยทั้งผู้ใหญ่สามารถกินได้ง่ายเพื่อสะดวกสบายแล้วก็บเบอร์คืนบอร์มแล้วกันเบอร์เกสกินสามารถกินได้โดยโดยโดยตัวนี้ก็จะเป็นขมิ้นสดแล้วก็ขิงสดเจ้าเจ้าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาค่ะก็ออกจากงานไปเลยโดยเฉพาะเดี๋ยวก็จะมีรางขายในชาน้ำด้วยกันโดยโดยโดยก็ะือว่าทางหาราเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเนาะเจ้าเจ้าตัวนี้จะเป็น ดอกกุหลาบตัวนี้เป็นรุ่งพอใจตัวนี้ก็สิเป็นซ่าซางคือปกติเจ้าจ้าเจ้าขอโมยผลไม้ไร้เด้อจ้าเท่ากับสีเราเดี๋ยวไปเบิรงนไดร์ไรหานุสิน้องก็มีไรายหานเนาะที่เขาจะบอสตันมาดในน้ำตาเนออะไรเบิร์ตสงหาหนุสินน้องเนาะก็เทียบว่าไร้แข้งพี่น้องนี่ก็เป็นทางกุ้งเต้นเหล้าเดิมพี่น้องนะก็เทียบว่าเฮ็ดสดๆได้บ่พี่เจ้าแน่เลยเจ้าเฮ็ดซดๆได้นะไม่อย่กงเออซดกันวะสดเฮ็ดเออโดยโดยโดยฮะท่านั้นก็ ทอดพี่น uh, ja ja ้องข้าวแกงแกมกะทิบกข้าวเนาะจ้าเจ้าวจ้าเจ้าจ้าเจ้าขอบใจเจ้าเ้า่าพี่านองเข้ายาเมืองได้หลายหาเราพี่น้องเนาะอาวนี่าะรัอน้อะสบสิบายพี่น้องด้เบดทุกหาเาพี่น้องเนาะ นี่คฮัก็มาเบงทางกระเป๋าพี่น้องก็ถือว่าเป็นแทนเมพี่น้องนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเศว้าลาวของเองพี่น้องเปลี่ยนหัตถกมของลาวของเอกพี่น้องก็ถือว่าคุณยิงคุณนายห้องเศร้ามาที่จะมาสซ่อออกการของงานไดเนาะงานเป็นเอกลักษณ์สปพาะตตัวของพี่น้องเศว้าลาวเขาเฮ็ดด้วยไว้พี่น้องเฮ็ดด้วยไว้แต่แท้เนาะพี่น้องนาะ นี่ก็ซีเมนต์โอ้พี่นอ้องเป็นหัตถก,กรรมของสาวลาวของเราขี่เห็ดเป็นงานปลาไหมพี่นาะนี่ผาไม้ลวงผาบางน้ำพี่นอ้องจะเป็นผาไม้แถบลวงผาบางก็พี่นอ้องเนี่ยจะสวยงามๆทั้งนั้นนะพี่น้องนะ นี่ก็แมน่นอีกฐานหนึ่งพี่นอ้องเป็นผาไม,ม้งามๆเลยว่าที่เที่ยวหนเลยเนาะสุดท้ายไร้ซ่องผัดซ้ำเป็นโอเป็นคันเป็นเงินเป็นอทองพี่นอ้องโอเงินโอทองงามๆพี่นอ้องเป็นวัฒกรรมของซาลาวเอง ผ้าพีผ้านองเบลงบทัวบวทึงนะพี่น้องนะก,กับผมครอบอมก็ภูมิใจได้หลายนะพี่น้องเนาะสำหรับงานเทศกาลอาหารเล่าในปีนี้ ก็เป็นบูธเบียร์เหล้าสามารถที่จะนั่งดื่มไหนได้พี่น้องเดอ้อนี่เนาะผล mm hmm. ิตภัณฑ์ก็มีหลายพี่น้องเนาะเป็นบูธเบียร์เหล้าจะมีนำดื่มเพว่เสือพร้อมนั่พี่นอนะ้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องพบกันใหม่คลิปหนา้าเลยพี่น้องเดอ้อเอาไว้โอกาสหนะ้าพบกันใหม่